สวัสดีนี่แตเองนะ วันนี้ก็มาพบกันที่ไนท์ซาฟารี ก่อนอื่นแล้วก็แชะแชะก่อนแล้วเข้ามาก็มาดู กันโชว์ของเสือก่อน แล้วก็ดู เสือก็น่ารักก็ เล่นตามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกนะ วันนี้เราก็มาดูว่า ความสามารถพิเศษของเสือแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาดูตัวแรกก่อน ก็ดู เขาจะกลิ้งโชว์ให้เราดูนะวันนี้ แล้วก็มาดู ก่อนอื่นเลยเราก็ดูพี่เจ้าหน้าที่เขา สั่งให้เขาทำนะ เราก็ดู น้องจะทำหรือเปล่า เราก็ลุ้นกันหนักมาก สรุปแล้วน้องก็ทำนะ น้องก็ทำได้น่ารักมาก แล้วน้องก็มีการขู่นิดนึงว่าไม่อยากทำแล้ว แต่สุดท้ายน้องก็ทำนะคะ ก็ทำ ทำ ทำไป เก่งมาก ต่อไปเราก็มาดู กระโชว์อีกอันนึงก็ถ่ายรูปก่อน แชะแชะกัน อันนี้ก็เป็นสิงโตนะคะ สิงโตใหญ่ๆนะคะ เราก็มาดู ว่าการแสดงของเขาเป็นยังไงบ้าง เราก็มาดูค่ะ สิงโตนี้ก็ชื่อว่าสตาร์นะคะ ชื่อก็เพราะ ตัวก็สูงใหญ่นะคะ และดูน้องน่ารักมาก น้องก็จะทำตามที่พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกทุกอย่าง สุดท้ายเขาบอกให้ยืน น้องก็ยืนนะเนี่ย น้องก็ยืนยืน ก็สวย ต่อไปเราก็มาถ่ายรูปภาพนิ่งกันค่ะ นางก็ อย่าจับงูนะคะ งูก็ ให้ความร่วมมือนะคะ น้องก็ เลื้อยเลยนะคะ แล้วน้องก็ นางก็ดูว่ามีความสุขนะ ได้จับงูด้วย นางก็ไม่กลัวนะคะ นางก็ กล้าเล่นกล้าจับอยู่นะคะ พี่เขาก็บอกว่าให้เอาเข้าตัวเอง แล้วงู ดูงูสิ เข้าจริงๆเลย เข้าไปเลย เลื้อยเข้าไปเลยสิ ก็เอาเลยสิ น้องก็กลัว น้องก็เลยคืนไป นี่แหละคือความสุขของนาง